สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 360 นะ วันนี้เรามาอัปเดต Luna C Luna 888 ของเรา รวมถึงข่าวสารประจำวันที่แทรกอยู่ในทุกๆคลิปนะ ก็วันนี้นะฮะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องข่าวสารของการอัปเดตนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยนะก่อนที่มันจะขึ้น 2 สตางค์เนี่ยมันมีการโหวตนะฮะแผนให้มีการเผานะก็คือ tax ภาษีในการเผาเนี่ย 1.2% 1.2% ส่วนBinance เนี่ยนะฮะเขาเก็บนะค่าธรรมเนียมการซื้อขายอยู่ที่ 0.1% อันนี้เนี่ยก็เป็นการเก็บโดยปกติของ Exchange อยู่แล้วนะฮะคือไอ้ 0.12% เนี่ยมันเป็นการเผาใน chain นะหมายความว่ามันเป็นการโอนใน chain นะโอนไปโอนมาก็จะถูกหักกันนะฮะแต่ปัญหาก็คือว่าพอเรากำหนดอย่างนั้นเข้าเนี่ยมันเลยกลายไม่มีการขยับใน chain เขาเรียกว่ามันเกิดภาวะเขาเรียกว่าคนไม่อยากโอนนะเพราะโอนแล้วมันโดนค่าธรรมเนียมสูง ตอนนี้เนี่ยนะชุมชนเนี่ยมีการเสนอแผนนะซึ่งเป็นแผนที่มาพร้อมกันกับคือจริงๆก็ไม่ได้มาพร้อมกับการโหวตเรื่องการอัปเกรดนะฮะเวอร์ชัน 2.01 นะที่มีการอัปเกรดไปเมื่อวาน แต่เป็นแผนที่มาคู่ๆกันแบ่งออกเป็น 4 แผนนะข้อเสนอ ซึ่งข้อเสนอเนี่ยมันจะสัมพันธ์กัน และไอ้ข้อเสนอนี้เนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับ เรื่องนะฮะเงินที่จะเข้า Community Pool ด้วยนะ ปัญหาสำคัญก็คือว่าการอัปเกรดนะตรงนี้เนี่ยก็จะมีการอัปเกรดกันในวันที่ 23 พฤษภานี้นะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะเนี่ยเป็นข้อมูลที่มีการแจ้งเอาไว้ เราก็ดูนะฮะเนี่ยเขาบอกข่าวสารการอัปเดตภาษีนะ จากนะฮะ 0.2% เนี่ยนะฮะเป็น 0.5% ซึ่ง ตอนนี้ Exchange ก็มี Exchange หนึ่งก็คือ KuCoin บอกว่าจะสนับสนุนนะฮะเพราะว่า KuCoin เองก็เป็น node นะ อย่าลืมนะฮะ KuCoin เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน node ผู้ตรวจสอบให้กับ Luna Sea ด้วยนะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนนะจากสนับสนุนนะจาก 2% เป็น 0.5% นะ 0.2% เป็น 0.5 โดยนะฮะ จะมีการเผยแพร่อะไรเนี่ยในช่วงวันที่ 23 นะก็คืออาทิตย์ วันอังคารหน้านะฮะวันอังคารหน้าเวลา 21 นาฬิกานะแล้วก็จะแบ่งนะจากเดิมเนี่ยที่มันมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์นะที่เผาไปเนี่ยจาก 100% เนี่ย 90% เนี่ยเผาในอีก 10% เนี่ย ส่งเข้า Community Pool เนี่ยก็จะเป็น 80 เนี่ยเผา 20 เนี่ยเข้า Community Pool นะเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะเป็นเงินที่ใช้ในการจ้าง dev เพื่อพัฒนา อย่าลืมนะฮะว่า chain ของเราเนี่ยมันก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่ หมายความว่ามันต้องมีคนทำงานนะถ้ามันไม่มี dev คอยพัฒนาคอยดูแลระบบหรืออะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นเหรียญที่ตายจริงๆนะซึ่งหลายๆเหรียญเนี่ยที่ Binance เนี่ยเขา delete ออกเนี่ยก็คือมันไม่มีนักพัฒนาที่เข้ามาคอยดูแบบเราเงี้ยที่เราจ้างนักพัฒนาเข้ามานะฮะในการดูแลระบบเนี่ยมันก็คือการอัปเกรดระบบให้มันทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ส่วนการพัฒนาแบบใหญ่ๆ เช่นระดับโครงสร้างเนี่ยนะก็คงต้องพึ่งอาจารย์เอ็ดเวิร์ดคิมที่จะสร้าง AI Chain อย่าลืมนะว่าเราไอ้ตรงนี้เนี่ยมันสำคัญ ซึ่งประเด็นเรื่องนี้เนี่ยมันมีกรอบเวลาที่ชัดเจนนะคุณไม่ต้องไปเร่งเขาอะนะเขาทำเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะพอเขาทำเสร็จ AI App Chain เนี่ยเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยไอ้การ peg มันจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นแหละ เพราะว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยชุมชนก็ต้องบอกเอาละนะ พื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบนะที่มีการอัปเกรดและเปิด IBC เนี่ยทันสมัยควบคู่กับ chain อื่นๆเนี่ยที่อยู่ในจักรวาลเนี่ยนะคอสมอสเนี่ย มันเข้าคู่กันได้หมดละ นะฮะ AI Chain ซึ่งเป็นป้อมประตูหอรบเนี่ยนะ ได้ติดตั้งป้อมอาวุธปืนเรียบร้อยแล้วนะฉะนั้นแล้วเนี่ยภายในเราจะสร้างอะไรเราก็สร้างไป มันก็เหมือนการสร้างปราสาทปราสาทหนึ่งที่มันไม่มีกำแพงอะ ถ้าเกิดคุณต่อ chain เนี่ยเข้าหากันทุกทางทุกทางเนี่ยนะฮะโดยที่มันไม่มีป้อมประตูหอรบเนี่ย เพื่อป้องกันอย่าลืมนะฮะตอนนี้แฮกเกอร์เนี่ยเขาพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น ฉะนั้นถ้าไม่พัฒนาอะไรมาป้องกันในวิธีใช้วิธีแบบดั้งเดิมก็คือพอเกิดปัญหาคนก็ต้องมานั่งแก้เหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยมันก็จะถูกโจมตีเหมือนครั้งที่แล้วที่เกิดขึ้นมาปีที่แล้วนะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นอีกอันนึงก็เป็นของ Terra Casino นะฮะซึ่งก็อัปเดตการเผาเขาก็เผาไปได้เกือบ100 ล้านแล้วเนาะ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอีกอันนึงก็เป็นกราฟของ ตัว Bitcoin นะอันนี้เป็นกราฟเดือนนะเป็นกราฟเดือนนะเป็นกราฟเดือนอันนี้เป็นแท่ง1เดือนนะเขาก็บอกว่าทำทรงในลักษณะคล้ายๆกันก็อย่างที่บอกนะฮะว่ากราฟบางทีมันก็เป็น pattern นะ1 2 3 4 5นะเป็น pattern นะอันนี้เขาก็ทำ pattern เขาบอกว่าเป็นวัฏฏะนะมันก็เป็น pattern นะ pattern ของ pattern ฉะนั้นแหละทุกกราฟเนี่ยมันจะเป็น pattern เสมอเราจะเห็นนะฮะ pattern ของ Bitcoin เนี่ยเกิดเมื่อปี 12 13 15 17 18 นะ21 22 เห็นไหมหลังจากนั้นมาเขาก็คาดการณ์ว่าก็จะทำ pattern เดิมๆอีก อันนี้ก็เป็นระบบ pattern นะเป็น pattern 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 ไป ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณเห็นอย่างนี้เนี่ยว่า2รอบที่แล้วมันก็เกิดแบบนี้แหละ รอบถัดไปมันก็คงจะแบบเดิมหรือเปล่านะก็ดูกันไป แต่ก็มีการคาดการณ์ว่าบิตคอยเนี่ยอาจจะลงมา เพราะว่า อย่าลืมนะฮะว่าตัวสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาถือบิตคอยจำนวนหนึ่งซึ่งถ้าเกิดเขาเทขายพร้อมกันเนี่ย มันจะเกิดการ dump ราคาแบบนี้เนี่ยแบบเนี้ย คุณนึกออกไหมคือมันขึ้นใช่ไหมแล้วมันจะมีช่วง dump แบบนี้เกิดขึ้น ฉะนั้นแล้วเนี่ย กราฟตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดอีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะเทขายทรัพย์สินที่ถือเอาไว้นะเพราะเขาแอบขายไปรอบนึงแล้วนี่นะที่มันหักหัวลงมาฉะนั้นแล้วเนี่ยการขึ้นในลักษณะแบบนี้เนี่ยแบบนี้เนี่ยแบบนี้แบบนี้ แล้วมันทิ่มหัวลงแบบนี้แบบลากเลือดแบบนี้นะอาจจะเกิดขึ้นถ้าสหรัฐอเมริกาขายบิตคอยน์ที่ถืออยู่ทั้งหมดนะทั้งหมดนะ คือ dump ลงมานะอันนี้ก็จะเป็นกราฟในลักษณะเป็น pattern แบบนี้อีกถ้าเกิด pattern แบบนี้เกิดขึ้นหลังจากนั้นมันจะเป็นข้างขึ้นแล้วล่ะนะมันคงไม่ใช่ข้างแรมนะอันนี้มันเป็นข้างแรมไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นข้างขึ้นแล้วนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันไป อันนี้เป็นกราฟทางสถิติซึ่งจริงๆเนี่ยนะฮะทวิตเตอร์นี้เขาจะทำนายดีเขาจะให้ จุดเลยว่านะฮะช่วงนี้เนี่ยวาฬเก็บแต่ว่ามันเสียสตังค์ผมก็เลยไม่ได้ไปสมัครหรอกเพราะว่าเราถือยาวอยู่แล้วเราไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นนะฮะ เขา ก็พูดถึงเรื่องการ ทำ เนี่ยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยกราฟมันก็จะเป็น pattern เหมือนเดิมทุกครั้งไปหลังจากมีการ halving นะฮะเนี่ยฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้มันก็จะเกิดเหมือนเดิมอีกนะอันนี้ก็ว่ากันไปเนอะ อีกอันนึงอันนี้เป็น Dogecoin นะฮะก็มีหลายสำนักเหลือเกินนะฮะ ตีกราฟเขาบอกว่านี่จะขึ้นไปถึงเท่าไหร่นะ ประมาณ8ดอลลาร์เลยเหรอ9ดอลลาร์ฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้นี่เจ้านี้ก็กาวหนักอยู่พอสมควรนะเขาบอกว่า pattern แบบนี้มีโอกาสขึ้นไป9ดอลลาร์สำหรับ Doge มีหลายคนที่ติดดอยอยู่นะรอบที่แล้วยังไม่ได้ออกก็มีข่าวอีกอันนึงซึ่งหลายหลายคนที่ลงทุนกับ Zipmex ไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโวยวายอยู่พอสมควรก็คือCEO เขาประกาศลาออก ไอ้ประกาศการลาออกของเขานี่ก็มีผลนะซึ่งข้างบนเนี่ยผมก็retweet ไว้ให้แล้ว หลายๆคนไปลงทุนในลักษณะที่มันไม่ได้เป็นเหมือนคล้ายๆว่าซื้อแล้วทิ้งไว้ในพอร์ตอะ ไอ้ซื้อเหรียญแล้วทิ้งไว้ในพอร์ตมันยังถอนได้เพราะผมเคยถอนออกมานะ ผมก็ move เหรียญเนี่ยไปอยู่กระดานอื่นนะ move ได้แต่มันมีบางคนเอาไป stake หมายความว่าเอาเหรียญไป stake ไอ้ stake ตรงนี้มันคือการฝากประจำอ่ะก็คือเอาเงินไปไว้เอามอบอำนาจให้ธนาคารไปทำ อย่างอื่นนะ เสร็จแล้วเนี่ยมันอาจจะมีการบอกว่าคุณยอมรับความเสี่ยงหลังจากนี้นะ ไอ้เงื่อนไขตรงนี้แหละมันจะเป็นเงื่อนไขที่ตอบกลับเพราะอะไรฮะเพราะว่าทุกครั้งที่คุณ stake เนี่ยมันจะมีแบบฟอร์มให้คุณติ๊กอะนะให้คุณติ๊กว่าคุณยอมรับความเสี่ยงถ้ามันไม่มีเนี่ยนะคุณไม่ได้ยอมรับความเสี่ยงตรงนั้นเนี่ยแสดงว่าเขาเอาเงินคุณไปทำเสียหายเนี่ยคุณก็อาจจะฟ้องเขาได้นะแต่ถ้าเกิดเขามีเงื่อนไขว่าคุณได้เหมือนเอาง่ายๆอ่ะคุณไปกด Binance น่ะมันจะมีนะ Binance น่ะมันจะมีให้ติ๊กเลยนะฮะว่าคุณยอมรับความเสี่ยงหลังจากนี้นะถ้าคุณยอมรับกดยอมรับบางทีหน้ามืดตาลายไงอยากได้ดอกเบี้ยก็เลยไปฝากอย่างเงี้ยถ้าเกิดหน้ามืดตาลายขนาดนั้นผมว่าไป stake ใน ใน chain ดีกว่าไหมนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูพิจารณาให้จงหนักว่าความอยู่รอดปลอดภัยแต่ตัวBinance เองเขาก็มีทรัพย์สินเพื่อค้ำประกันทรัพย์สินอยู่แล้วก็เลยไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะ อีกข่าวหนึ่งซึ่งเป็นข่าวสำคัญมากก็คือวันที่1มิถุนายนนี้นะ สหรัฐอเมริกาจะผิดนัดชำระหนี้แต่ก็แปลกนะ เขาบอกว่าประธานาธิบดีเนี่ยไม่ยอมเปิดโต๊ะเจรจานะ เห็นไหม มันแสดงให้เห็นว่าตัวไบเดนเองต้องการให้ผิดนัดชำระหนี้ป่ะเนี่ยเพราะว่า deadline มันวันที่1มิถุนายนนี้นี่ไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม แสดงว่าเขาต้องการให้มันเละเทะหรือเปล่า ก็แปลกดีนะ ข่าวนี้ก็บอกว่าโฆษกสสเผยว่าสหรัฐน่าเป็นห่วงนะหากประธานาธิบดีไม่ยอมเปิดโต๊ะเจรจาประเด็นผิดนัดชำระหนี้ล่าสุดไบเดนแถลงพร้อมเจรจาแล้วอ้าวข่าวนี้ก็ลงประมาณนี้แต่ปัญหาก็คือว่า คือมันอีกไม่กี่วันนะ ผมก็มองว่าเขาจะออกกฎหมายกันยังไงเนี่ยนะบางทีกฎหมายเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะออกกันวันพรุ่งนี้นะแต่ก็ไม่แน่หรอกอเมริกาเขาอาจจะออกพระราชกิจพระราชกำหนดกันเลยนะออกกฎหมายแบบฉุกเฉินนะ อาทิตย์หน้าก็ถือว่าเป็นอาทิตย์ที่จะต้องมีอะไรแล้วนะในการนัดเจรจาตรงนี้ แต่ปัญหาสำคัญที่สุดมันก็มีทั้งผลดีและผลร้าย ผลดีก็คือถ้าผิดนัดชำระหนี้เนี่ยนะ ตัวทรัพย์สินเช่นบิตคอยนี่ก็ขึ้นกราวเลยแหละเพราะว่าทรัพย์สินพวกที่เป็นดอลลาร์เองก็จะแห่อพยพมาในทองคำนะแห่อพยพมาในสินทรัพย์อื่นที่ไม่ใช่ดอลลาร์นะอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเกิดเขาผิดเขาขยายเพดานหนี้ก็จะมีการปั๊มเงินก็คือทำ QE ดีๆนี่แหละทำ QE ก็คือปั๊มเงินมาเพื่อจะจ่ายให้กับบรรดาเจ้าหนี้ต่างๆนะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับ เรื่องของอเมริกานะ อีกอันนึงก็มีข่าวว่านะฮะเจ้ามือปริศนาช้อนซื้อนะชิบะอินุเพิ่มอีก20ล้านล้านโอ้โหซื้อเยอะเหมือนกันนะ ขึ้นแท่นเป็นวาฬระดับ5นะก็อย่างที่บอกนะฮะว่ามันต้องมีอะไรดีถ้าไม่มีอะไรดีเขาคงไม่มาบ้าจี้ซื้อหรอก อันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะอันนี้ก็บอกว่าเนี่ยเผยหนังสือลาออกซึ่ง สำนักคริปโตนะฮะคริปโตสยามนี่เขาก็วิเคราะห์ไว้ว่าสรุปประเด็นจากเอกสารนะที่ส่งให้ศาลสิงคโปร์ล่าสุดนะ คุณเอกลาภลาออกนะ นักลงทุนนะที่ดีลไว้ก่อนที่ซิปเมกเนี่ยเขาเทก็คือตกลงกันไม่ได้คือจริงๆเนี่ยผมเท่าที่ผมจำได้เนี่ยผมบอกไว้ว่าอะไรนะมันต้องทำให้เสร็จก่อนวันที่1มีนา66เนี่ยนี่มันเลยมาตั้งนานแล้วมันไม่มีเสาต้องราหูแล้วนี่ นะฮะอันนี้เท่าที่จำได้นะที่เคยดูดวงไว้ผมก็ลืมไปแล้วเนี่ย แต่มันเลย1มีนา66มาแล้วนี่มันมีดาวอะไรช่วยอีกหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้นะเขาบอกว่าดีลกับนักลงทุนรายใหม่ไม่สำเร็จโอกาสที่จะได้เงินคืนจากอันนี้เนี่ยแทบไม่เหลือเลยอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแล้วก็มีการปรึกษาในหาทางก็จับตาดูอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะ ก็อ่ะอันนี้ก็ขอให้ได้เงินคืนนะขอให้ได้เงินคืนตัวฮ่องกงนะฮะเปิดโครงการนำร่องดอลลาร์ฮ่องกงนะ CBDC Ripple นะฮะเปิดตัวแพลตฟอร์ม CBDC สำหรับการพัฒนาสกุลเงินของธนาคารและ Stablecoin ธนาคารกลางก็ ถ้าพูดขนาดนี้เนี่ยก็แสดงว่า Ripple นี่จะเป็นคู่สัญญากับเฟดเหรอเฟดไอ้ FedNow ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย ตอนนี้นะฮะพนักงานอัยการของมอนเตเนโกรเนี่ยเขาคัดค้านนะเขายื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์คัดค้านนะการปล่อยตัวชั่วคราวของโดนะอ้างว่าศาลใช้เวลาตัดสินเร็วเกินไปฉะนั้นเนี่ย ก็ยังอยู่ต่อนะยังไม่ได้กลับนะจนกว่าศาลอุทธรณ์เขาถ้าเกิดเขายืนนะเขายืนตามศาลต้นนะก็อาจจะได้ปล่อยตัวหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปดูเนื้อหาข่าวดูสักนิดนึงนะเพราะนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเราอยู่เหมือนกัน ก็บอกว่าเห็นทีโดนะจะไม่ได้ออกจากยุโรปง่ายๆเมื่อ สำนักงานอัยการมอนเตเนโกรจริงๆเขาอาจจะไม่อยากออกอยู่แล้วด้วยเปล่านะเขาอยากอยู่ตรงนั้นด้วยเปล่ายื่นอุทธรณ์คำตัดสินของศาลนะต่อต้านการ ประกันตัวนะฮะ เนี่ยท่ามกลางความต้องการในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนมันต้องรับโทษในประเทศเขาก่อนนะเขาก็ยื่นอุทธรณ์นะในเรื่องนี้ในทางอัยการเห็นว่าศาลอนุญาตให้โดเนี่ยถูกคุมขังในบ้านพักแทนที่จะเป็นห้องขังเนี่ยมันง่ายดายเกินไป ใช้เวลาพิจารณาเพียง1วันเท่านั้นนะยอมรับข้อเสนอของทนายปล่อยตัวดังนั้นจึง ต้องการตรวจสอบบางอย่างก่อนนะก็ไม่มีเนื้อหาข่าวมากอย่างนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวโดก็ยังอยู่ในซังเตต่อไปว่ากันไปนะ อันนี้นะ KuCoin ก็ให้การสนับสนุนในการ เพิ่มการเผานะจากเดิม 0.2% เป็น 0.5% โดยจะมีการอัปเกรดเนี่ยในประมาณวันที่ 23-24 ของอาทิตย์หน้านะเราไปดูแผนกันนิดนึงอย่างที่บอกแหละว่าตัวแผนตัวนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยการเผาประมาณนี้นะซึ่งไอ้ทั้ง4แผนมันผ่านหมดเลยอ่ะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูหลังจากนี้เพราะว่ามีคนวิเคราะห์อันนี้ความคิดแบบเก่าๆนะ เขาบอกว่าก่อนที่มันจะมีการปรับเผา 1.2% เนี่ยมันเคยขึ้น2สตางค์ก็มีคนบอกว่าถ้าเกิดมีการปรับ 0.5% มันจะขึ้นอีกไหม อันนี้เป็นการคาดการณ์ของพวกนักลงทุนแบบจับสถิตินะฮะเหมือนหวยอ่ะเวลาดูอะไรก็ต้องดูเป็นสถิติใช่ไหม อันนี้เมื่อกี้นี้เจ้านั้นเขาบอกเท่าไหร่นะฮะ9 ดอลใช่ไหมแต่สำนักนี้เขาบอกว่าแค่ 0.88 ดอล 0.88 ดอล ซึ่งเจ้านี้ก็แม่นอยู่เหมือนกันนะ เขาก็ตีกราฟค่อนข้างแม่นนะ ผมก็เคยตามเขาอยู่เหมือนกันเคยซื้อเหรียญตามเขาอะนะฮะก็ค่อนข้างแม่นยำอยู่พอสมควรเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะขึ้นประมาณมันจะขึ้นมันก็ขึ้นจริงๆแต่มันขึ้นอาจจะไม่ขึ้นตามที่เขาบอกหรอกมันก็เหมือนผมบอกอะผมบอกว่าจะขึ้นไอ้มันขึ้นนะบางทีมันก็ขึ้นไม่ตามบอกนะเนี่ยเขาตีกราฟไว้ประมาณ 0.88 ดอลลาร์นะสำหรับด็อกจริงๆอะใจจริงผมอยากให้ลูกศิษย์ออกมากกว่าเพราะมันมีลูกศิษย์บางคนติดดอยอยู่แต่ผมมองระยะยาวๆเนี่ยตัว Dogecoin เนี่ยถ้าถือยาวๆเนี่ย อาจจะไปมากกว่านี้นะอาจจะไปมากกว่าราคานี้อีกนะถ้าถือยาวๆถ้าทนได้นะแต่บางคนเงินร้อนไงเป็นเงินที่จะต้องเอาไปใช้จ่ายเนี่ยก็มีแนวโน้มนะถ้าเกิดสำนักนี้เนี่ยเขาวิเคราะห์นะ นะเราก็เชื่อเขานิดหนึ่งอีกอันนึงก็เป็น XRP จริงๆ XRP เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเพราะว่าคดีเขาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะจบแต่ก็มีการพูดอยู่เหมือนกันว่าคดีของ XRP เนี่ยนะ มันอาจจะไม่จบก็ได้เพราะผู้พิพากษาเนี่ยต้องการความชัดเจนในเรื่องกรอบกฎหมายของไอ้ตัว SEC ฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ยังไม่มั่นใจเลยนะฮะว่าศาลจะเขียนคำพิพากษาแต่บางคนก็มีแนวโน้มว่าศาลจะเขียนคำพิพากษาแล้วนะ ก็ ถ้าเกิดตัดสิน2เดือน3เดือนหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นผลดีเพราะว่าดวงเขาเนี่ยราหูต้องเสาคู่มิตรใช่ไหมฮะถ้าชนะคดีก่อนวันที่17ตุลา66จะเป็นผลดีมากเลย ฉะนั้นเนี่ย เราดูนะดูกันไปยาวๆสำหรับเรื่องนี้ก็หวังว่าให้ชนะคดีก่อน17ตุลา66เขาก็จะ ราคาก็จะไปได้ไกลมากเลยสำหรับตัวRipple นะ XRP อ่ะก็ถือว่าผมมาสรุปข่าวสารประจำวันสำหรับวันนี้นะ